สวัสดีครับ พบกับรายการ DUIAI Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีที่ช่วยทำให้คุณรักษาเพื่อนสนิทให้อยู่กับคุณได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็จาก ตัวอย่างหนังเมื่อวานใช่ไหมครับ หนังสั้นคือทำมาจากเรื่องจริงนะครับ ก็เขาก็คบกันตั้งแต่เด็กเลยนะครับ จนถึงตอนเนี้ยทำงานมีครอบครัวแล้ว เขาก็ยังคบกันอยู่สนิทกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมจะมีอยู่ 4 วิธีนะครับ 1 ก็คือ คุณพยายาม อย่าคุยกันเรื่องความแตกต่างของทั้งสองคนนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นถ้าคุณอยู่ในวัยเรียนใช่ไหมครับ ตอนแรกคุณเรียนด้วยกันมาตลอด แต่พอถึงจุดหนึ่งคุณต้องแยกกันไปเรียน เช่น คนหนึ่งไปเรียนด้านศิลปะนะครับ อีกคนหนึ่งไปเรียนด้านบัญชี แน่นอน2สาขาเนี่ยมันไม่เข้ากันแน่นอนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดคุณมาเจอกันปุ๊บ คุณคนนึงก็คุยแต่เรื่องศิลปะ คนนึงก็คุยแต่เรื่องตัวเลขบัญชีเนี่ยใช่ไหมครับ คุณเจอกันได้ไม่กี่ครั้งหรอกครับ คุณจะเริ่ม เอ๊ะมันแปลกๆละ เริ่มไม่อยากคุยด้วย เริ่มห่าง เนี่ยมันจะทยอยห่าง ค่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าคุณอาจจะเรียนด้วยกันมาตลอดเพื่อนสนิทกันเลยนะครับ 4-5 ปี 6 ปี เป็น 10 ปีก็ได้ เรียนกันมาตลอด แต่สุดท้ายพอแยกออกไปทำงานปุ๊บ คนหนึ่งไปทำงานราชการ อีกคนหนึ่งไปเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆอยู่นะครับ ทีนี้เวลาคุยกันแน่นอนนะครับ แตกต่างแน่นอนใช่ไหมครับ คนหนึ่งเป็นพนักงานใช่ไหมครับ อีกคนหนึ่งก็ เป็นเหมือนเจ้าของเนี่ย ถึงแม้จะธุรกิจเล็กๆใช่ไหมครับ มุมมองความคิดก็จะต่างกัน ทำให้เวลาคุยกันไปคุยกันมานานๆเข้าก็ มันก็ไม่เข้ากัน สุดท้ายก็ห่างกันอีกแล้วใช่ไหมครับ ผมก็เลยแนะนำว่าเรื่องอะไรที่เราแตกต่างกันนะครับ เราไม่ต้องพูดถึง นะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ เพราะตัวผมเองเนี่ยก็ เพื่อนหลายๆคนก็ที่ห่างกันไปก็เพราะเราพูดถึงความแตกต่างกันเยอะเกินไปนะครับ วิธีที่2ก็คือ พยายามหากิจกรรม ไปทำร่วมกันนะครับ ที่ชอบเหมือนกันเนี่ยนะครับ เช่นละกันนะฮะ เราต้องกินอาหารกินข้าวอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปเลือกสถานที่กินข้าวที่ทั้งสองคนก็ชอบเหมือนกัน อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าอาจจะไปเที่ยว ภูเขา สมมติว่าชอบภูเขาเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็ไปเที่ยวภูเขาเหมือนกัน หรือว่าไปเที่ยวทะเลเหมือนกัน อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้ ความเหมือนกันเนี่ย ทำให้มันยังสนิทกันได้อยู่นะครับ วิธีที่3ก็คือ ถ้าเรา มีอยู่ช่วงหนึ่งเราไม่ค่อยได้เจอกัน เราควรจะอย่างน้อยก็โทรไปหา หรือว่าอาจจะ คุยกันนะครับแชทกันทางโปรแกรมใช่ไหมครับ โปรแกรมต่างๆที่มันคุยกันได้เนี่ยก็คุยกันไปบ่อยๆสม่ำเสมอนะครับให้รู้ถึงความเป็นห่วงเพื่อนนะครับตัวเนี้ยก็จะช่วยรักษาความสนิทไว้ได้นะครับ วิธีที่4นะครับเป็นวิธีที่ผมว่าก็สำคัญ มากเลยเหมือนกันนะครับ ก็คือ คุณอย่าลืมบอกรักกับเพื่อนบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีเพื่อนสนิทของเราเนี่ยโอ้โหเราก็รักเขานะครับเพราะเราคบกันมานานแล้วใช่ไหมฮะ แต่ว่า เพราะว่าเป็นเพื่อนเนี่ยแหละก็ไม่กล้าบอกรักสักทีใช่ไหมครับ คุณหาโอกาสว่างๆคุณก็บอกรักเอ้ยเรารักนะคือรักเพื่อนนะคือเราไม่ได้รักแบบเป็นแฟนหรือว่าอะไรใช่ไหมครับก็คุณก็กล้าบอกไปเถอะว่าเรารักกันนะ ผมรักคุณนะเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ4ข้อนี้นะครับ ให้คุณลองไปปฏิบัติดูนะครับผมว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมก็ ไปปฏิบัติดูแล้วก็สามารถ ช่วยรักษาเพื่อนสนิทไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอให้ทุกคน มีเพื่อนสนิท ที่คอยให้กำลังใจและก็มีกำลังในการใช้ชีวิตนะครับ ขอให้ทุกคนฟู่ๆนะครับ สวัสดีครับ